ซึ่งนางเอกแพรวธิดานะคะได้รับบทเป็นง่ามตาค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาของอ่าคมสัน ซึ่งแสดงโดยพระเอกโอ๊ตฉลองชัยค่ะ นี่แหละค่ะ คนที่เฮานำมาเสนอมือนี้ค่ะซี่ศิลปินที่เกิดถูกที่ทันเวลาถูกที่ถูกเวลานั่นก็คือคนแรกน้องแพรวธิดานะคะ ซึ่งได้รับบทเป็นนางเอกในเรื่องค่ะ แสดงเป็นง่ามตา ซึ่งแสดงเป็นโสเภณีในเรื่องนั้นค่ะแล้วง่ามตาเพิ่นก็มีลูกสองคนนะคะ ในตัวละครนะคะ พี่น้องในละคร แล้วสามีของง่ามตานั่นก็คือคมสันพี่น้อง แสดงโดยพระเอกโอ๊ตฉลองชัย ซึ่งถือได้ว่าพระเอกโอ๊ตฉลองชัยปีนี้มาแรงมากๆนะคะน้องแสดงได้ดีแห้งพี่น้องคะ ยิ่งเป็นบทที่ง่ามตาล่าตาย ซึ่งบอสเอ่อ บอสนกพงศกรเพิ่นได้ว่างให้น้องทั้งสองคนแสดงในเรื่องนี้นะคะ เป็นบทที่พระเอกโอ๊ตฉลองชัยมาพ่อกับง่ามตา ง่ามตากับป่วยเป็นโรคมาพี่น้องคะบทนี้ล่ะ คนทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ได้เห็นคลิปหรือว่าได้เบิ่งด้านหน้าเวทีบ่มีเลยพี่น้องว่าสิบ่ให้ ให้นำเพราะว่าเขา น้องๆทั้งสองคนแสดงได้ถึงบทถึงบาทแห้งพี่น้องคะ เพราะว่าพระเอกโอ๊ตฉลองชัยก็เป็นคนที่ มีการแสดงแบบเต็มร้อยมากๆพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นยืน ข้างขอบเวทีเลยพี่น้องเพื่อ อ่าดูแลน้องๆในบทบาทการแสดงบ่ว่าสิมีหยังเกิดขึ้นด้านหน้าเวทีคือเฮาอย่าไปสนใจต้องอินกับ กับบทต้องแสดงให้ถึงที่เพิ่นสิคอยยืนคุ้มอยู่จังสันตลอดค่ะสำหรับบอสนกพงศกรผู้เพิ่นเป็นผู้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งบอสนกเองก็ยังอดใจบ่ไหวที่จะน้ำตาไหล สงสารคนที่รับบทคนสงสารตัว ตัวละครเรื่องนี้นะพี่น้อง ตัวง่ามตาเนี่ยน่าสงสารมากๆพี่น้องค่ะ ถูกหลอกไปขายโตนะคะ เพื่อหาเงินมาส่งลูกส่ง อยู่ทางบ้านพี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบอินแล้วก็เข้าถึงชีวิตของคน แบบปัจจุบันนี้คือมีแบบนี้หลายนั่นแหละพี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับสองคนแรกที่เฮาเว้าถึงว่า ดาวเด่นของเสียงวิหคในปีนี้นะคะ แล้ว คนต่อไปพี่น้องคะมีนางเอกแพรพระเอกโอ๊ตแล้วนะคะสองคนแล้ว คนที่สามกับคนที่สี่ เป็นคู่จิ้นคู่หวานแห่งปี ที่ไผกระซางค่ะเห็นแล้วก็บอกคำเดียวกันเลยว่า สมกันแห้งค่ะ สมกันมากสำหรับพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยกับน้องปริมธัญญาพรพี่น้องคะเป็นคู่กินคู่รักคู่หวานที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับคู่นี้ถือว่าเป็นปีฮอตปีทองของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ค่ะ เพราะว่า อ่าพระเอกอ่า เพราะว่านะคะการแสดงของคู่นี้ค่ะถือจัดแต่งขึ้นมาซึ่งทางบอสนกบอสนุเองนะคะเพิ่นได้ว่างให้สองคนนี้มีเพลงคู่ร่วมกันในการเปิดโตศิลปินทั้งสองคนนี้บนเวทีหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะเพิ่นได้เปิดโตคู่หวานคู่นี้เป็นเพลงคู่ที่หวานมากๆแล้วเป็นโชว์ที่สวยงามมากๆของน้องปริมกับพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยพี่น้องคะเป็นแต่งโตคือออกสไตล์แคร์กับพี่น้องไผได้เบิ่งแล้วก็ต้องรู้แล้วว่า ตึงตะ ไผเห็นแล้วต่างก็บอกเป็นคำเดียวกันว่าคู่นี้คือสมกันแห้งพี่น้อง เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆหล่อสวยทั้งสองคน ค่ะถือว่าศิลปินทั้งสี่คนที่เฮาเว้าฮอดนี้ คือเป็นอีหยังที่เด่นมากๆในเสียงวิหคฤดูกาลปีนี้นะคะ แล้วสำหรับอันนี้คือเฮามาเว้าถึง ดาวเด่นภายในปีนี้นะคะแต่พูดถึงบุคลากรในองค์กรหมอลำเสียงวิหคคือมีแต่คนเก่งๆเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องคะน้องๆทุกคนรุ่นอ่าน้องอาอายสกุณาพร รุ่นอ่ะน้องกังฟู น้อง โอ้หลายๆคนบางเทื่อยายสิทธิ์ก็เอ่ยชื่อบ่ทันพี่น้องคิดชื่อบ่ทันค่ะแล้วก็พวกพระเอกดล พระเอกหลายๆท่านที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็มีบทบาทในการแสดงมีคนมีแต่ละคนแต่ละบทแต่ละบาทคือได้ว่างออก ทางด้านบอสทั้งสองคนเพิ่นก็ได้จัดสรรไว้แล้วนะคะ ทุกคนในองค์กรแสดงได้ดีทุกคนค่ะบ่ว่าสิเป็นทางคุณแม่ปานดำคำคูณมามีตูทุกคน มีฝีมือระดับทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะสำหรับมื้อนี้ ยายสิทธิ์มาเว้าถึงนะคะศิลปินที่โดดเด่นมากๆในฤดูกาลปีที่ห้าของเสียงวิหคที่เป็นดาวเด่น คือ เกิดทันเวลาพอดีอ่ะ เป็นเวลาของเสียงวิหคที่เพิ่นมาแรงอ่ะปีนี้ ไปทำการแสดงอยู่ไสพี่น้องคะถือได้ว่า วิกแตกทุกมองอ่ะ จนว่าบอสนุนี่บอกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิทธิ์ได้ไปเห็นทางด้านบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์อยู่เด้พี่น้อง บอสนุหมอลำเสียงวิหคเพิ่นบอกว่ามื้อคืนก็ไปทำการแสดงเดี๋ยวนะคะพี่น้องค่ะ มื้อคืนที่ผ่านมาบอสนุ แป๊บหนึ่งนะคะ ทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคได้ออกมาโพสต์บอกว่า อ่า สิเริ่ม ไหนน้อแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคค่ะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์บอกว่า อ่า ฤดูกาลนี้เป็นอีหยังที่แบบสุดยอดแฮงแล้ว สิมาวิกแตกทุก หมอลำลงซ้อนกัน แต่ว่ามื้อคืนที่ผ่านมาเสียงวิหคพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี เกือบ สามพัน คนพี่น้อง เป็นอีหยังที่เกินคาด เป็นอีหยังที่เหลือเชื่อมากๆสำหรับฤดูกาลปีนี้ของเสียงวิหคนะคะ ยินดีกับเสียงวิหคจริงๆค่ะที่ ทุกการแสดงทุกเวทีที่ไปทำการแสดงทุกที่ที่ไปทำการแสดงได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนพี่น้องคะทำให้ อ่าผู้นำองค์กรยังทั้งสองท่านนะคะ ถึงกับยิ้มแก้มแตกเลยล่ะพี่น้องสำหรับบอสนุบอสนกอิ่มอิ่มอกยิ้มใจที่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับนะคะ ในฤดูกาลปีนี้ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ติดตามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ และจับตามองสี่ดาวเด่นของเสียงวิหคในฤดูกาลปีนี้นะคะบ่ว่าสิเป็น นางเอกแพรวธิดานะคะ ซึ่ง รับบทหนักมากๆในล่ำเลืองนี่ค่ะ งามตานั่นเองค่ะ ซึ่งแสดงได้ถึงบทถึงบาทเข้าถึงบทบาทแห้งค่ะ นี่คือบทที่น้องแพรวธิดาได้รับนะคะ มอบหมายให้แสดงในบท นี้นะคะ แล้วทางด้านพระเอกโอ๊ตฉลองชัยนะคะ ซึ่งแสดงเป็นสามีของงามตา นั่นก็คือคมสันนะคะ พี่น้องคะกะแสดงได้ถึงบทถึงบาทแห้งค่ะ แล้วจับตามองคู่จิ้นคู่หวานของวงการหมอลำที่กำลังมาแรง นั่นก็คือพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยแล้วก็น้องปริมธัญญาพรค่ะ สุดท้ายค่ะ ฝากดาวไลน์ประจำปีที่มีหน้าตาล่อเหลาเอาการมากๆ นั่นก็คือ เสียกำพลพี่น้องคะเสียกำพลผู้มี เงินอันแบบสามารถเอาเงินทิมเอาเงินเปไผก็ได้เอาเงินฟาดหัวไผก็ได้คือข่อยรวยที่สุดแล้วสำหรับเสียกำพลนะคะ แสดงโดยบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลนี้ไปน้ำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ